สวัสดีค่ะ พบกันในรายการชุมชนคนอาสากับดิฉันภาพิมลวิสาโรธและวันนี้เราอยู่กันในโครงการ1ไร่1แสนนะคะที่อำเภอปากเกร็ดค่ะจังหวัดนนทบุรี ซึ่งโครงการนี้นะคะมีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้มีการนำร่อง แล้วก็ดึงตัวแทนเกษตรกรเข้ามาร่วมโครงการค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ พวกเขาได้มีการดำเนินการยังไง แล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ชอบชิงถึงกลองของวงชะเถงมง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉาวันหน้าหัวเราะ จะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำแม่ไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคนว่าคนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายคำคน ควรช่างยังใจไว้ก่อนโทแม่บังอ่อน สินงอนแล้วได้คือควาย แม้นใครอิจฉาวันหน้าหัวเราะ จะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำไม่ไล่ควาย แปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคนว่าคนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายคำคน ควรช่างยังใจไว้ก่อนโทแม่บังอ่อนสินงอนแล้วได้คือควาย
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์อดิศรพวงชมพูนะคะ อาจารย์เป็นโครงการ1ไร่1แสนค่ะ ที่ให้เกษตรกรนะคะ ได้มีการเข้ามาดำเนินการค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มแรกเลยเรามาพูดถึงที่มาที่ไปของโครงการ1ไร่1แสนนะคะ ว่าเรามีการดำเนินโครงการกันมายังไงคะตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
แรกจะเริ่มจาก ท่านประธานดุสิต
ค่ะ
นนทนาครนะครับ รู้จักกันท่านก็โทรมาถามว่าทำอะไรอยู่บ้างผมก็เลยเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยสนใจที่จะเอาโครงการนี้ไปเริ่มที่ เป็นโครงการของหอการค้าไทย
ค่ะ
ก็เลยไปเริ่มที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อปี 2553 โดยมีมหาลัยหอการค้าไทยไปตามวิจัย
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เมื่อประกาศผลวิจัยออกมาสำเร็จแล้ว ก็ดำเนินการต่อมา ท่านดุสิตก็ถามว่าพอจะทำให้ได้สัก
อืม
20,000 รายไหมนะครับก็รับปากท่าน
ค่ะ
พอดีท่านเสียชีวิตไปก่อน
อืม
ทีนี้ก็รับปาก กับ กับท่านไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงก็เลยได้ทำต่อเนื่องมา
ค่ะ
จนถึงปีนี้ครับ
แล้ววิธีการที่เราได้ดำเนินการนะคะเรามีวิธีการยังไงบ้างที่จะดึงเกษตรกรเข้ามาร่วมมือหรือว่าเข้ามาดำเนินอาชีพอะค่ะ
ที่จริง ก่อนหน้านี้ที่ทำก็จะไปเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ที่นั่นผู้อำนวยการ จัดสรรที่ให้9ไร่
อืม
ก็เลยจัดเป็นโครงการ9กล้า9ไร่9แสน
ค่ะ
นะครับ เอาคน9คนมาฝึก5เดือน
อืม
เพื่อจะเข้าใจกระบวนการทั้งหมด พอจบแล้วเขาก็กลับไปทำในพื้นที่เขาเอง
ค่ะ
ต่อจากนั้นมาก็มา มี ทางธกส.
อืม
มาหารือกัน
ค่ะ
ธกส.ถาม ผมอยู่เรื่องหนึ่งคือ ในประเทศไทยเนี่ย มีเกษตรกรที่เป็นธกส.เป็นหนี้อยู่
ค่ะ
เป็นหนี้ที่เป็น NPL อยู่ประมาณ 400,000 ราย แล้วก็เป็นการพักชำระหนี้ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ
อืม
บางท่านก็ถามผมว่า แล้ว มันจะเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ค่ะ
ผมก็บอกว่าอาจจะยากสักหน่อยเนี่ยคงเป็นชาติหน้าก็บอกตรงๆก็ถามว่าทำไมผมก็บอกว่าธนาคารทั่วไปเนี่ยก็จะทำอยู่5เรื่อง
อืม ค่ะ
หนึ่งคือให้ยืม
อืม
แล้ว พอเขาจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ก็ย้ายไปสู่ดอกเบี้ยสูง
ค่ะ
พอย้ายแล้วก็ยืดเวลา
อืม
เพราะว่าเขาจ่ายหนี้คืนไม่ได้ก็คือพักชำระหนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ยึดที่ดินแล้วหลังจากนั้นก็หยุดความช่วยเหลือ มันก็เลยกลายเป็นว่าเกษตรกรไทยทุกวันนี้เนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
ทาง ผู้ใหญ่ก็ถามว่าแล้วที่จริงแล้วมันแก้ยังไงผมก็บอก
ค่ะ
ก็มีความรู้ เอาความรู้ชุดที่ทำนาไร่หนึ่งได้100,000เข้าไปเนี่ยเขาก็น่าจะ ปลดตัวเองได้ สามารถจะ ใช้หนี้ได้
อืมค่ะ
แล้วสุดท้าย NPL ที่จะเกิดเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงถ้า ขยาย โครงการไปได้เร็ว ที่สุด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้ววิธีการเนี่ยค่ะเราได้เข้ามาดำเนินการยังไงกันบ้างคะที่จะดึงเกษตรกรเข้ามาร่วมอาชีพเนี่ยค่ะ
เกษตรกรก็จะมาตามตอนแรกเนี่ยชุดที่ พิพิธภัณฑ์เกษตร
ค่ะ
ก็จะ ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็ปรากฏการณ์มันก็แปลกมีเกษตรกรเข้ามาได้คนเดียว
ค่ะ
อีก8คนก็จะเป็นชนชั้นกลางคนที่รับเงินเดือนแล้วอยากจะเปลี่ยน
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอเข้ามาร่วมกับธกส.
ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรก็จะเป็นลูกค้าของธกส.นะครับ แต่ละสาขาแต่ละเขตเขาก็จะมีผู้จัดการที่จะตามหาคนที่สนใจ
ค่ะ
ผมก็ตระเวนไปสัมภาษณ์ไปทั้ง9แห่งของธกส.ก็มีเกษตรกรเข้ามาอย่างที่เห็น ครับ
ค่ะแล้วผลการดำเนินงานนะคะเรามีการดำเนินงานยังไงกันบ้างคะในพื้นที่ที่ได้เป็นแปลงสาธิตเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
คือเดือนแรกก็คงให้เข้าใจเรื่องของทุนทั้ง7ตัว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องการ ดินเรื่องน้ำนะครับเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการปรับสภาพดินการปรับสภาพน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มถึงเรื่องการเตรียมตัวเพาะปลูก พอเดือนถัดมาก็เริ่มปลูก เราก็เริ่มบำรุงต้นพืช
ค่ะ
บำรุงสัตว์แล้วก็บำรุง เป็ด ให้เข้าใจตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
นะครับว่า ทั้ง3วิชาคือกสิกรรมประมงกับ ปศุสัตว์เนี่ยต้องรู้ ก็สอนทั้งเรื่องของ ไอ้การกสิกรรมเนี่ยเวลาปรุงปุ๋ยปรุงยังไง
ค่ะ
การประมงเวลาปรุงแพลงก์ตอนสร้างให้เกิดแพลงก์ตอนนี้สร้างยังไงไม่ต้องไปซื้ออาหารจากข้างนอก แล้วก็ปศุสัตว์ก็คือปรุงอาหารเป็ดให้สังเกตยังไงว่า ผลผลิตจากไข่มันจะได้สูง
ค่ะ
ครับซึ่งที่นี่ก็จะมีคนที่มีฝีมือจริงๆอยู่2คน เลี้ยงเป็ด แล้วออกไข่ 100% นะครับเลี้ยงออกไข่ 100% ซึ่งถือว่า ในประเทศนี้มันคงยังไม่มี
ค่ะแล้วในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรนะคะอาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะจากที่เริ่มแรกที่เขาได้เข้ามาเริ่มโครงการจนถึงตอนนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเมื่อเดือนแรก
ค่ะ
ท่านอธิการบดีมหาลัย หอการค้าไทยเข้ามา ถามเด็กเพราะที่นี่ มาในบริเวณนี้จะไม่มีสิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
ผมเตรียมไว้ห้องน้ำไว้10ห้องเท่านั้นเอง พอเข้ามาก็บอกเขาว่า มันจะต้องเป็นโรงเรือนถ้าไม่มีโรงเรือนฝนตกก็นอนใต้ต้นไม้
ค่ะ
โรงเรือนก็จะเกิดขึ้นภายใน2วัน หลังจากนั้นก็ให้ไปสร้างกระท่อม ไม่ได้สนใจว่าคนที่มาเนี่ยเคยเป็นช่างมาก่อนไหม
อืม
ทีนี้ ท่านอธิการบดีไปถามเด็กอายุ16ถามว่าเป็นช่างมาก่อนบอกไม่ได้เป็นแล้วทำไมกระท่อมนี้ทำได้ เขาบอกเขาใช้ทุนสังคม ทุนสังคม ทุนสังคมทำยังไงมันถึงเกิดบ้านเขาบอกเขาเสิร์ฟน้ำ
ค่ะ
เขาเข้าใจว่าบางทีเรื่องการเสิร์ฟน้ำการมีน้ำใจต่อคนอื่นอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เขามีกระท่อมได้เหมือนกัน อันนี้คือกระบวนทั้งหมดที่เขาเข้าใจทุนทั้ง7ละตอนนี้
ค่ะ
เพราะทุนตัวที่7ซึ่งเป็นทุนตัวที่ สำคัญน้อยที่สุดคือเงินเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ เขาเข้าใจถูกณวันนี้ เกษตรกรที่มา คนที่มีองค์ความรู้มาก่อนจะแก้ไขยากมาก คนที่ไม่เคยรู้อะไรมาเลยเนี่ยจะก้าวหน้าเร็ว นะครับคนที่รู้มาก่อนเขาต้องไปต่อสู้กับความรู้เดิมอีกนาน อย่างตอนนี้สิ่งที่รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเพิ่งให้ลงข้าว
ค่ะ
บอกว่าปลูกให้ห่าง40 เซนเนี่ยเขาทำใจไม่ได้ เขาก็จะไปใส่ระหว่างนั้น ซึ่งก็เหมือนกับคนกลุ่มแรกที่มา
ค่ะ
วันนี้เนี่ยข้าวที่มันอยู่ในตรงกลางมันโดนเบียดจนกระทั่งมันตาย บางทีเรื่องที่การที่จะลบสิ่งที่เขาเคยรู้มันใช้เวลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของการจะดำเนินการที่จะขยายโครงการนี้ต่อไปค่ะอาจารย์มีแนวคิดยังไงบ้างคะ จะมีแนวคิดในการขยายโครงการต่อไปไหมคะ
ที่จริงโครงการนี้จะมีเป้าหมายที่ 86,000 คน
ค่ะ
นะครับ คนที่จบจากนี้ไปเนี่ยความตั้งใจผมก็คือ แต่ละคนคือเจ้าสำนัก ออกไปเนี่ยเขาคงจะต้องรู้ทุกเรื่อง อย่างเรื่องตอนที่กำลังเรียนอยู่เรียนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาจะเรียนเรื่องการขาย
ค่ะ
ออกไป